สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ความสามารถในการเป็นผู้นำตอนความจริงใจ ผู้ฟังทุกท่านครับ เวลาเราเข้าพบผู้คนนะครับ และพยายามสังเกตทำความเข้าใจ เราจะเห็นอะไรหลายๆสิ่งทั้งตัวเราและตัวผู้คนเหล่านั้นครับ ผู้คนที่พบเราอะนะครับ เขาจะเห็นภาพบางอย่าง ซึ่งมีทั้งความประทับใจจากน้ำเสียง ท่าทาง กริยามารยาท รวมถึงอาศัยภาพประทับใจเหล่านั้นเนี่ยมาทำเข้าใจในตัว มาทำความเข้าใจในตัวเรา รวมถึงมีการคาดคะเนและประเมินเราด้วยนะครับ สุดท้ายครับ เขาก็จะเอาผลการเข้าใจการคาดคะเนและการประเมินเนี่ยมาไตร่ตรองว่าควรจะมีความสัมพันธ์กับเราอย่างไรดี ในขณะที่คนที่เราติดต่อนั้นต่างก็ได้รับการกระตุ้น การสะท้อนกลับต่อพฤติกรรมการแสดงออกของกันและกัน เราจะทำอย่างไรครับ คนอื่นจะทำอย่างนั้น นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าเราทำอะไรก็ตาม คนเหล่านั้นก็จะสะท้อนย้อนกลับความสัมพันธ์ของเราจะถูกกำหนดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจากแรงกระตุ้น แล้วก็การส่งผลสะท้อนนานาชนิด เราควรกระตุ้นผู้อื่นอย่างไร เราจะส่งผลสะท้อนกลับต่อแรงกระตุ้นของผู้อื่นอย่างไร สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องกำหนดว่าเราควรจะเชื่อถือในตัวเราเองหรือไม่ เราควรจะรัก ควรจะเชื่อฟัง รวมถึงผู้คนเหล่านั้นเขาจะมองภาพพจน์ที่มีต่อตัวเราเนี่ยไปในลักษณะใด การทำอย่างไรก็ตามนะครับ ที่จะทำให้ผู้คนนั้นเชื่อถือด้วยความสมัครใจ เราจะต้องมีคุณลักษณะที่พิเศษ การแสดงออก การสร้างความต้องการอยากคบค้าสมาคม นั่นคือต้องมีน้ำใสใจจริงออกจากตัวเรา ความจริงใจจึงเป็นสิ่งที่เราบางครั้งไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก ไม่จำเป็นต้องเสแสร้ง แต่ทำให้รู้ทำให้เห็น การพูดทำให้คนฟัง แต่การทำจะทำให้คนเชื่อ ดังนั้นทุกๆท่านครับ ความรับผิดชอบเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อการดำเนินชีวิตการประกอบธุรกิจการอยู่ร่วมกัน การที่เรามีความรับผิดชอบใส่ความจริงใจ นี่คือวุฒิภาวะสำคัญของการเป็นผู้นำอย่างแน่นอน ฉะนั้นทุกท่านครับ การที่เราก้าวเดินไปบนถนนสายธุรกิจนั้น มีองค์ประกอบต่างๆมากมาย ในขณะเดียวกัน การที่จะมีผู้ตามเราได้ สิ่งสำคัญวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำจึงต้องมี ทุกท่านครับ ศิลปะการนำนั้นไม่เหมือนกับการใช้อำนาจ ดังนั้นหากเราเอาหัวใจในการนำเราจะได้หลายๆใจมาครอบครอง หลีกเลี่ยงการใช้อำนาจโดยไม่บังควรนะครับ เราก็จะมีความสุขแล้ว วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ